ตู้เซฟตู้นิรภัยซื้อไปทำไม เบาแค่นี้โจรก็ยกไปได้ หนักแค่นี้มา2คนเขาก็เอาไปได้อยู่ดี ใบใหญ่ขึ้นมา ถ้าโจรมันจะงัดสักอย่างมันก็งัดไปได้ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับว่าเราซื้อไปทำไม ก่อนที่เราจะมาหาคำตอบกันว่าเราซื้อตู้เซฟไปทำไม ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ดูคลิปอยู่ มีรถยนต์ หรือรู้จักคนที่มีรถยนต์ การที่มีรถยนต์ท่านต้องมีประกันด้วยใช่ไหมครับ แล้วท่านซื้อประกันไปทำไมครับ ในเมื่ออุบัติเหตุยังไม่เกิดขึ้น เราซื้อประกันไว้ เพราะว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุขึ้น ประกันก็จะช่วยบรรเทาผ่อนหนักเป็นเบาให้กับเราใช่ไหมครับผม ประกันไม่ได้ป้องกันอุบัติเหตุให้เราครับ ก็เหมือนกับตู้เซฟที่ไม่ได้ป้องกันการขโมย แต่มันคือการถ่วงเวลาครับ ผมจะขออนุญาตสมมุติสถานการณ์ให้ท่านเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ
เรามีโต๊ะทำงานโต๊ะอะไรก็ช่างอยู่ที่บ้านหรือตู้หัวเตียง
เราวางกระเป๋าตังค์ไว้แบบนี้ ท่านคิดว่ากระเป๋าตังค์ที่วางอยู่ตรงนี้ของมีค่าที่วางอยู่ตรงนี้ กับกระเป๋าตังค์หรือของมีค่าที่อยู่ในตู้เซฟตู้นิรภัยแบบไหน คนจะเอาไปยากกว่ากันครับ เปรียบเทียบก็เหมือนประกันนั่นเองครับ เรามีตู้เซฟไว้ยังไงก็ดีกว่าไม่มี ก่อนที่เราจะมาเลือกตู้เซฟให้เหมาะกับเรา ผมขออนุญาตแบ่งตู้เซฟออกเป็น2หมวดหมู่ใหญ่ ๆ ก็คือตู้เซฟแบบกันไฟ กับตู้เซฟไม่กันไฟ ตู้เซฟแบบกันไฟลักษณะก็คือน้ำหนักจะมีเริ่มต้นส่วนใหญ่จะเริ่มต้นที่ 50 กิโลเป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึง 150-250 กิโลเลย ตู้เซฟที่กันไฟก็คือ ทั้งขอบด้านข้างในตู้ ขอบประตูตู้จะมีความหนา และกันไฟที่ความร้อน 1,000 องศาได้ถึง 2 ชั่วโมง คือถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยไฟไหม้อย่างรุนแรง 2 ชั่วโมงแล้ว ข้างนอกอาจจะเสีย แต่ข้างในของมีค่าที่ท่านเก็บไว้ก็ยังดีอยู่ กับตู้เซฟอีกประเภทหนึ่งก็คือตู้เซฟ ไม่กันไฟ ก็คือจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตู้เซฟอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งน้ำหนักก็จะมีเริ่มต้นที่ประมาณ 5 กิโล 10 กิโลอยู่ประมาณนี้ครับ ไม่หนักมากเท่าตู้เซฟกันไฟ ก็จะมีทั้งแบบกดปุ่มธรรมดา แล้วก็รุ่นใหม่แบบสแกนนิ้วแบบนี้ก็มีครับ แค่นี้เราก็เปิดได้เช่นกัน อย่างที่ได้เรียนไปครับว่าตู้เซฟอิเล็กทรอนิกส์ตู้เซฟไม่กันไฟ จะมีน้ำหนักเบา ก็จะมีคำถามว่าเราจะซื้อไปทำไมในเมื่อน้ำหนักมันเบาใครก็ยกไปได้ ปกติแล้วตู้เซฟไม่กันไฟแบบนี้ครับ จะมีรูอยู่ข้างหลังของตู้เซฟ เพื่อให้ท่านเจาะยึดติดกับผนังได้ ไม่ใช่ว่าใครอยู่ดีก็จะยกไปได้ แล้วสรุปแล้วเราจะเลือกตู้เซฟตู้นิรภัยยังไง อย่างแรกก็คือเลือกตามงบประมาณ 2 เลือกตามสถานที่ที่ท่านสามารถไว้ได้ และอย่างที่ผมย้ำไปครับก็คือ ตู้เซฟคือการถ่วงเวลาไม่มีอะไรกันขโมยได้ 100% ยิ่งน้ำหนักเยอะ โจรหรือขโมยก็ยิ่งเอาได้ยากขึ้นครับ ก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านในการเลือกในการตัดสินใจเลือกซื้อตู้เซฟนะครับผมสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักมาหาเราได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น LINE โทรศัพท์ อีเมล หรือ Inbox ครับศิรินาถยินดีให้บริการครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ